สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สงสารจับใจคุณยายน้ำตาไหล นั่งขายขนมเลี้ยงชีพเพียงลำพัง กวักมือเรียกคนซื้อแต่ไม่มีใครสนใจ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์กันอย่างมากในโลกโซเชียล เมื่อผู้ใช้ Facebook ระบุเรื่องราวชีวิตคุณยายท่านหนึ่ง โดยได้ระบุข้อความว่า ตอนแรกที่เห็นคุณยายคือนั่งอยู่หน้าศาลพระภูมิ วินรถตู้ข้างเมเจอร์รังสิต นั่งคนเดียวอย่างในรูป กวักมือเรียกคนที่เดินผ่านไปมา แต่ไม่มีใครสนใจเลยสักคน เลยเดินเข้าไปหาคุณยาย คุณยายน่าสงสารมาก ยายชื่อบอน พูดไปจะร้องไห้ไป ยายบอกลูกกับสามีจากไปหมดแล้ว เหลือตัวคนเดียว มาจากสุรินทร์ใช้ชีวิตคนเดียว เพราะไม่มีใครเลี้ยงดู ไม่มีญาติ ยายขายขนมแถวฟิวเจอร์ เมเจอร์รังสิต ยายบอกขายไม่ค่อยได้หรอก แต่ก็ต้องขายต้องสู้ชีวิต เพราะไม่มีจะกิน สีหน้าตอนพูดคือยายยิ้ม แต่น้ำตาปริ่ม เราคนคุยด้วยเรายังจะร้องไห้ตามเลย ใครที่ผ่านมาแถวนี้ช่วยอุดหนุนยายหน่อยนะคะ ยายน่ารักมาก ขนมที่ยายขายมีหลายอย่างเลย ห่อละ 35 บาท 3 ห่อร้อย หลังแชร์เรื่องราวออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และเผยข้อมูลว่าคุณยายจะขายอยู่ที่บริเวณบนสะพานลอยฝั่งฟิวเจอร์ ข้างเมเจอร์รังสิต ปน.คลอง 1 และสะพานแดงคลอง 1ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ